ถ่ายรูปหน่อยนะโอ้น่ารักจังน่ารักจังใครใครวะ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 น่ารักจัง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  น่ารักจังเลยนะ ดีจัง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  ไปด้วยกันแน่ๆไปด้วยกัน ไปด้วยกัน เบื่อเลี้ยงไหมเบื่อไหม ไม่ถ้าเบื่อเบื่อก็ให้ผมนะ
ตัวเดียวเองหนูเลี้ยงน่ะ
มันติดแล้วเนี่ยมันติดแล้วมันจะไปกับผมแล้วเนี่ยดูดิ มันติดแล้ว เออมันได้กินเพราะ
ได้กิน
เมื่อมันได้กินด้วยกันไงเนี่ยดูมันติดอ่ะ มันไม่ยอมให้ไปแล้วจะไปด้วยเห็นไหม จะไปด้วย
ล็อกประตูไว้มันเป็นคนเปิดมาแล้วมันไม่เห็นตัวมันตัวมันเล็ก
ใช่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  จะไปด้วยอ้าวอยู่นี่แน่เขาไม่ให้ไปหรอกอยู่นี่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 
แล้วออกไปที่คนที่หยิบไปไวเลยนะ ตัวขนาดนี้น่ะ
โอ้ยนี่เขาเอาไปขายเลยนะถนนเนี่ยเขา
ก็เอาไปขายเลย
ใช่
ตัวนึงขาย
เอา
3,000 ก็เอาแล้วดิ
โอ้ยเด็กหมานี่เขาลิบฟ้าเลยล่ะ หายง่ายเลย นะอยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอกนะอยู่นี่แหละเอ้ยน่ารักจังเลยโอ้โหดูสิหวัดดีเป็นยังหวัดดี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 ยังหวัดดีเอาหวัดดีแล้วหวัดดีหวัดดีหวัดดีทำไง
ห มาไฮโซพี่น่ะ
ต้องสอนมันมันฉลาด